แบ่งข้าวผัดมาให้แม่แล้วก็น้ำมะพร้าวขวดหนึ่ง
ไหนดูสิ โอ้มาให้เรื่อยๆเลยไหนดูสิ
เพราะว่าเพราะว่ามันขนมจีนไม่อิ่มหรอกแล้วก็มันแสบท้องด้วย
อ่าขนมจีนไม่อิ่มแจกท้องไม่มะพร้าวแม่ขวดนึงเอาโอเค
ขนมจีนไม่ใช่
thank you จ้ะ
อันนี้แบ่งให้แม่แล้วก็ระวังพริก
แล้วเป้อิ่มเหรอแล้วเป้อิ่มเหรอ
อ๋อกินตอนเช้าแค่พอไม่ให้หิวเฉยๆเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็นเยอะๆก็ได้อันนี้พริกน้ำปลาระวังหก
เหรอ อ่าโอเคค่ะอ๋อแบ่งให้แม่
แกะแล้ว จ้ะ
แล้วตัวเองก็ไม่อิ่มอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรกินกินพอให้
แม่ ไม่
หายหิวเฉย
ไม่แม่มีข้าวอยู่ แม่ต้มข้าวแล้วก็มีไข่แล้วก็มีแกงหน่อไม้อยู่แป้ไปกินเถอะมาเอาไปกินเถอะไป
ๆก็กินให้อิ่ม
ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้แป้ก็เอาไปกินแม่แม่แม่มีวุ้นแม่มีขนมที่แป้ให้เอาไปกินเอาไปกินลูกไป
อ๋อผมซื้อมาเป็นแพ็ค
อ่ะโอเคโอเค
แล้วแบ่งให้ขวดหนึ่ง
แป้ไปกินเถอะแม่มีข้าวกับไข่ต้มกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
นะ อ๋อมีกับข้าวเยอะอยู่นึกว่ามีแต่
เออตัวเองไม่อิ่มมาแบ่งให้แม่ กินเถอะกินให้อิ่มลูกขอบใจนะ